ของนี้เป็นของเสริมของรอง ของหลักคือคำสั่งของอัลลอฮ์พอแล้วจำไว้ คำสั่งของอัลลอฮ์พอแล้ว เหมือนกับคำสั่งเจ้านายผมโพสต์หน้าเฟซอยู่นี่จะใกล้สิ้นปีจะได้โบนัสกี่แล้ว ใช่ไหมขอให้สั่งมาเหอะเจ้านายทำได้ทั้งนั้น อะไรคำพูดนี้อะไรใครทำงานบริษัทก็จะรู้ ถูกไหมอะไร ขอให้สั่งมาเหอะใส่วันไหนแต่งตัวเสื้อสีไหนนู่นนี่นั่นกำหนดมาเหอะนะเดี๋ยวเงินเดือนให้ดีกันแล้วกัน โบนัสก็ให้ได้ให้ดีกันแล้วกันทำตามได้ทั้งนั้น ก็นี่แหละมนุษย์ครับมีผลตอบแทน ก็อัลลอฮ์มีสวรรค์ให้ไม่ยิ่งกว่าเหรอ ถูกป่ะ สุดท้ายเอทิกก็จะบอกว่าก็ผมไม่เชื่อในสวรรค์ คุณไม่เชื่อในสวรรค์เพราะคุณไม่เชื่อในพระเจ้าก็พูดมาให้ตรง ก็พิสูจน์พระเจ้าปัญหาอยู่ตรงนี้ ก็ไม่ได้อะไรถ้าพิสูจน์ว่าพระเจ้ามีจริงสิ่งที่ผมพูดไปทั้งหลายก็มีเหตุผลโดยปริยาย